แม่เอาอย่างมาบอกเดี๋ยวนี้ครับแม่
พวกตัวสองคนน่ะเป็นเป็นแม่เดียวกันได้ลูกหลา
เป็นแม่เดียวกันแบบใดครับ
ก็เป็นแม่เดียวกันขั้นตามกันออกมานี่ล่ะเนาะ มันจึงค่อยเอาบ่ได้สันเดเดี๋ยวนี้ลูกหลา
แม่มันแม่นอีหลีติเดี๋ยวนี้
แม่นตัวลูกหลา
อุ้ยเนาะเจ้าเป็นหยังก็ไม่กีดกันความหักของ
แม่ครับ
บ่ได้กีดกัน
แม่ นี่เป็นตั้งแต่ผมกับบ่เสียดอกครับแม่
นี่พ้น อันว่าสองบาทเอา กูมาเลี้ยให้ฟังแม่
ผมบ่เสียเลยแม่
มันเอากันเนาะบ่ได้ ให้ฟังแก้วแม่นแม่จ้าลูกแม่เอ้ย เอ้ยให้ฟัง เบา
ผมมาแก่งๆมึงดูกับแม่
ลูกหลา นิพนธ์คือกันกับวิมลก็คือกันพวกเจ้าน่ะสองคนน่ะเป็นพ่อเดียวกันแม่เดียวกันเด้ลูก
ฮะ
แม่นอีหลีติแม่
เอ้ามันก็แม่นอีหลีแล้วเนาะแม่บ่ได้ตัวได้เดี๋ยวนี้ลูกหลา
แม่ แม่ครับแม่บ่ต้องมาคิดตัวคือจังประตุ่มกับไอ้ลอยแล้วแม่
โอ๊ย
จังไหนผมกับบ่เสียดอกแม่
ต้น
เออ
กูอยากมากอกรถใส่หัวมึงได้มึงก็มาบอกมันถึงเต็มที่เหล
รถ แม่ คัน
กูว่ามันก็บ่ฟังความกู
คันข่อยเว้ามันก็บ่เสียคือเก่า บักลอยเว้าก็บ่เสียคือเก่า ได้แต่ขัดขวางเขาไว้ย่านเขานอนน้ำกันเนี่ย
ลอย ตุ้ม เป็นน้ำหมักลอย
เอาไม่อยากอีกเนี่ย
เป็นน้ำมึงนั่นตัว
เป็นเป็นอย่างน้ำควายข่อยบ่ได้เกี่ยว
เฮ้ยกูว่ากันเกี่ยว กูอยากไปเอา ตอนน้องไปยุไปเห็นพ่อกันไหมไหมมึงเป็นยังคือบ่บอกน้องมึงเป็นยังคือบ่เว้ามันตั้งแต่ที่แรกหือบักลอย
โอ้ย ข่อยก็บ่คิดว่ามันสิเป็นเรื่องไงป่านนี้เนาะ
เป็นน้ำมึงนี่ล่ะ
เออ
เป็นน้ำบักปอบจริงๆสนะ
เป็นน้ำมันนี่ล่ะ
เออหลุมข่อยโลดกันว่าข่อยเป็นตัว
นี่ล่ะเหตุเกิดน้ำหมักอันนี้ล่ะเนี่ย
นี่
ซ้ำบ่น้ำ
เอาจังสิ
ยุน้องให้เอากันพร้อมน้ำมึงนี่นะ
อ๋อเขาจะแก้จังไหนเนี่ย
แม่
มึงคิดว่าจังไดสั
เอาไหนตุ้ม
เอาจังไหนวะตี
เออ
ฟังเด้อกูสิบอก
ว่ามาข่อยสิฟัง
เรื่องนี้ คืนเฮาเว้ากันอยู่นี่มันก็บ่เสียคือเก่า
มันบ่เสีย
เมียนอยู่ล่ะ
มีทางเดียว
ทางไหน
ทางใด
มึงต้องไปเอาพอมันมา
โอ้ ย
สี่แกงรายละเอียด
อีตัวม
ไม่ยัง
พอมันอยู่ใสมันหนีไปเหตุการณ์เหตุงานหลายปีแล้วมันบ่เคยส่งข่าวกูจักเทีย
เฮ้ย เอาบักร้อยติดต่อกับมันเรื่อยๆอยู่
เมียเมียเมีย
แม่นหยังลอย
ทุกคนเรียนเฟซหากันเรื่อยอยู่กับบักจันคำพานั่นเนี่ย
เล่นเฟซหากันเรื่อยยุติ
เออวิดีโอขอเห็นพหน้ากันได้เว่ากันผู้ดี
มึงคือบ่เว้าสู่กูฟังจักเทียเนี่ยสันน่ะมึงคือบ่บอกมันส่งเงินมาให้กูเนี่ยบักห้ากินหัวมึง
มันจะหอบขึ้นมาเที่ยเดียว
ว่าจังสั้นตีลอย
มันมาเมื่อคืนนี่เห็นหน้ากันว่าไอ้ร้อยเอ้ยข่อยที่ฮอดบ้านข่อยที่เสือไพ่อีเม
ว่าจังสั้นตีลอย
ฮอดบ้านมืออื่นเศร้าเด้อว่าซั่น
ว่าอีสั้นตีลอย
มันมันก็สิมาฮอดละตี
เฮ้ยไปซองเบิ่งรูปไปไป
เอาจังสิ
เอาจังไหน
ไปลักรถ
ไปลัดทางมันกูสิจัดการขวางไว้กูสิไว้ว่าให้มันอยู่ใกล้กัน
ไปหลาไปเฝ้าไป
เออเออ
ไปมึงไปเรื่องไหนเลย
ลอยไปไปเร็วๆลอยไปเร็ว
เอาเม
ลา
ๆเอา บักอันนี้
ถอยออกถึงจะมาอยู่ใกล้กัน
แม่
ไม่หยัง
แม่งอดแม่งอดแม่งอดกู
เป็นจังไดเนาะ
แม่งวดใส่
สินั่ง
ทุกคนอยู่บ้านบ่
เดี๋ยวนี้แม่ป้า
นั่ง
เนาะนี่เนาะ
ป้า
กูนั่งไว้แล้ว
เอามันนี่กัดเจ้าเนี่ยแม่ป้า
เสียง
ไอ้ลอย
มันกัดกูว่าเข่า
ปะตุ้ม
โอ้
เจ้า
เสียงคนมาเมีย
ว่า
ไปเบิง
แม่ป้า
มันอยู่บ้านบ่เนาะ
ฮะ
ไปเบิง
นี่เนาะไอ้ลอยกับปะตุ้มนี่เนาะ
มันซุมซุมมาทำนี่ดีปะนี่
เอามากันนี่ย่านนี่แสดงว่าเป็นหนีคนเด่นหนีแม่นบ่
แม่ป้าคิดว่า
เอามึงควักเอาไผลอย
บ่รู้จัก
เอามากันนี่แม่
เอา
เอา
มันคือเซลล์ขายโทรศัพท์
ไปเบิ้ง
ไอ้ลอย โอ้ยเจ้าจำผมบ่ได้ติเลยไอ้ลอย
จาน
โอ้ยกับผมนี่แหล้วเนาะ
จานครับ จานครับพา
แม่น
ว้า
โอ้ย บ่ได้พ้อกันโดนนี่คือเก่าอยู่เนาะเจ้าเนาะ
คือแบบไรรอคือเก่าจิล่ะ
ลอยมึงกอดไผลอย
เออรอกะรอกัน
ลอยมึงกอดไผ
ร้อย
เนี่ย
เอา
เอา
โอ้แม่สวัสดีครับโอ
มาแล้วเนี่ย
ป้าดลูกห้ล่ะอุ้
ย ครับ
ยพ่อทุนหัวของแม
กลับขึ้นมาอยู่บ้านแล้วเนี่ยบัดที่นี่
่
เออ
มาบ้านติลูกหล่ะ
มาบ้านแล้วครับมาบ้านแล้ว
ป้าดได้กระเป๋าใหญ่มาพร้อม
ใส่ละผู้ใดมา
กระเป๋าใหญ่อยู่
กระเป๋าเงินจะต้มกระเป๋าเงิน
เอ้าปะตุ้ม
เอออุ้ย้
โอ ย โอ้เป็นจังไดอยู่ดีสบายดี
เอามาหากลุ่ม ไม่ไม่เนี่ยเห็นไหนเห็นตาว่ายอมสวัสดีเอ้ยเลยมันบ่ดี
เอาโอ้สวัสดีครับสันโอ้ยขอโทษขอโทษ
เอ อความสุขมีแก่เจ้าความเฮิมเป็นของบักฮุงได้หล่ะเด้อ
เอาคือวางสันความคมของบักฮึง
อ่ะ กูก็เอาบักฮุงจังไหนบักฮุง
เออบักฮุง
<laughs> กูก็บอกให้ไอ้น่าสิแตกแล้วกูมากิน
โอ้ยก็ยังคือเก่าอยู่เนาะปลาตุ่มเนาะเล่ากะได
มึง มึงได้เงินมาหลายบ่
เอา กะสิหลายอยู่นั่นแหล้วปลาตุ่มไปตั้งมาบักโดนเนาะ
ดีแล้วมึงมา
อืม
แม่ จะบอกกับแม่ผมบอกพระไรจะบอกกับลูกเจ้า
มึงว่าเป็นกูสิกูว่าเป็นมึงสิบ่ให้กูเว้าน้ำมัน
อะไม่บอกมึงไหนเขายังขี้ข้านว่าแม่บ่
เป็นจังไดครับแม่
ลูกหลา
หวานเขายังขึ้นแม่
ครับ
จะเป็นดีลูกหลาเอ้ยดีแล้วที่โตมาเดี๋ยวเนี้ย
ครับ
ปันเทวดาลงมาโปรดแม่พนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลูกมาทันเวลาพอดีลูกคำบ่ท่านจังไหนลูกหลานี่ล่ะผู้สิมาแก้ปัญหาให้แม่ลูกหลาเอ้
เอา ท่านเวลาแบบใดเดี๋ยวนี้ครับแม่ มันเกิดเรื่องหยังอยู่นี่ป้าตุ้ม
ย มานี่มานี่
มึงเบิกเอาเราก็รักสิเรามึงฟัง
มานี่ลูกหลามานี่ เป็นจังสี่ดอกเดี๋ยวนี้นั่นนะ ซ้ำภูเขานั่นนะ ทับหัวแม่ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลูกหลา
เอามันมีเรื่องเอียงอยู่นี่ครับแม่
แน่น อยู่ว่าสัน เป็นหยังวะติ เด็กน้อยสองคนนี่มันเสียวกัน
เอา เด็กน้อยสองคนนี่สิแต่งงานกันติครับ
แมน
เอาเด็กน้อยแต่งงานกันมันก็เป็นเรื่องดีตัวครับแม่มันสิเป็นเรื่องบ่ดีจังได๋เดี๋ยวนี้
โอ้
แมนแมน
ย ลูกหลา กันมันเป็นผู้อื่นน่ะแม่บ่ได้ห่วงได้ห้ามจักหน่อยแล้วแต่แต่หัวมันสิเฮ็ดจังใดกัน แต่นี่นะ ลูกคำมันเป็นลูกของโตได้นี่
เอา
เนี่ยเด็กน้อยสองอันเนี่ยมันเป็นลูกโตได้นี่
เอาวางสั่นติประตู
แม่
ถูกต้อง
เอา
อีหยังกว่าแม่แม่ว่าจังไดกว่าครับเมื่อกี้แม่
ลูกหลา นิพนธ์แล้วก็วิมลคือกัน แม่สิบอกเด้อลูกหลาเด้อนี่ผู้ชายคนนี้ เป็นพ่อที่บังเกิดเก่าของพวกเจ้าสองคนนี่ล่ะลูกหลาเป็นพ่ออีหลีพ่อแท้ๆของพวกโตสองคน
ฮะ
อีนี้นี่บอกครับแม่
มันเป็นพ่อติอ้าย
แม่ครับนี่เป็นความจริงดิแม่
ไปจังไดลูกละ
แม่นอีหลีติแม่
แม่นตัวลูกหละ นี่ล่ะพ่อที่บังเกิดเกล้าของพวกตัวสองคน
พ่อ พ่อ
ป้าดใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเราประตุม
นี่แหละกูเลี้ยงแม่น่ะ
บ่ได้พ่อกันโดน
นี่ล่ะลูกหล่ะ
เป็นความจริงแล้วลูกเอ้ยพวกเจ้าสองคนนี่เป็นลูกของพ่ออันนี้กับนิพนธ์อันนี้กับวิมล พวกเจ้าสองคนนี่แต่งงานกันบ่ได้เด้อลูกเพราะว่าพวกเจ้าเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับพ่อ
เข้าใจบ่
จ้าพ่อ
อืม ฮักกันก็ต้องฮักแบบใหม่เด้อลูกเด้อฮักเป็นพี่เป็นน้อง อย่าไปฮักแบบชู้สาวมันบ่แม่นแนวเด้อนี่
แม่นอยู่ลูกหล่ะฟ้าสิพาหัวได้เพิ่นว่า
แม่นอยู่ครับแม่
พ่อไปใส่มาครับพ่อ
พ่อไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหาเงินส่งพวกเจ้าสองคนนี่แหละ
พ่อไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
เออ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 
ผมก็เห็นพ่อล่ะ
เอา อุ้ย พี่บ้าบ้านไหนน่ะมันเนี่ย
อย่างไอ้ตัวมีอย่าง
โอ้ยเฮียนหลังนี้พ้องโชคดีพ้องโชคไร้โชคดีพอมาเห็นลูกโชคไร้
ประตู
เออ
พี่บ้าเขาเฮียน
ยังไงวะ
ไม่ยังอ่ะ
ประตู
เออ
มันแม่นผู้ใดมายืนเว้าอยู่หน้าบ้านเฮานี่ออกไปเบิ่งกันนะประตู
เออเออแม่ป้าไปเบิ่งก่อนเถอะ
ไปเบิ่งดูตุ๊
เออเออไปเบิ่งก่อน
อย่าผิด
ผู้ใดวะ คือแม่สีคุณคุณ อ้าว
มันคืออีบัวล่าแท้บัดที่นี่
ว้ายพี่น้องเอ้ย
อย่าผิดอย่าผิดอ้าวอย่าผิดนะ
ลองไพ่คอย ว้าย
อีนี่ อีนี่มึงจะฆ่ากู
มึงมันถึงใส่กูหยัง
เอ้า
ตุ้ม ตุ้ม
มึงจะฆ่ากู
มันนี่ยังคือส่ง
มึงจะ
มันคืออีบัว
เว้าอยู่
ฆ่ากู
ล่าแท้
มึงแย่งผัวกู
อีบัวลากคัก
จังว่า
มึงแย่งผัวกู
ๆมานี่มานี่
แม่นผู้ใดเดี๋ยวนี้ปลาตุ่ม เอ้า
เห็นละ
มึงเบิ่งเอามึงเบิ่งเอามึงเบิ่งเอา
บัวล่าต้นไหนแม่ปลาตุ่ม
แต่อีบัวล่าล่ะมันก็เป็นจังซี่
เอ้าจากไหนคือเป็นแท็กซี่ปลาตุ่ม
มันก็สิเป็นบ้าสักตัว
เอ้า
ลูก ลูกแม่อ้าลูกแม่
เอา
เอาโอ้ยตายเมียผม
ลูกแม่
โอ้ย
ลูกแม่จริงๆ
ปลาตุ่ม
เออ
อร่อย
เฮ้ย
เจ้ามี
ว้า ไม่ยังครับนี่
มึงนี่มึงนี่มันจิขาแม่
โอ้ย ฮ่า นี่คืออีบัวล่ามันเสียสติ เดี๋ยวนี้คนซากันบัด คุ้มบัดตำบลเลย
เออ
ว่าพอไงประมวลไล่มันหนีออกจากเฮียน เสียพาก็บ่ให้มันได้นุ่งดี
แงน
พ้องตีพ้องขาลากแกมัน
อืม
เพราะว่าพญประมวลเดี๋ยวนี้เอาลูกเฮ็ดเมีย
โอ้มาสั่นตีปลาตุ่ม
นี่แหละสายเลือดเดียวกันไปลงพอกับลูก
มึง
บัดที่นี่
มึง
อีหะเอา
มึงมาใส่หนากู
เออ
ปลาตุ่ม
ว้าย
เจ้ามีน้ำมนต์มียาอย่างดีมาให้เมียผมนี่ปลาตุ่ม
น้ำมนต์กะมีแต่ว่าน้ำมนต์มือนี่บ่ได้เอามากูเอาไว้เฮียนกูเอาไปปัวคนอยู่อำเภอหนองบัวไร่กูลืมอยู่พุ่น
ได้
เอา
เหลือแต่คาถาเป่าให้มีสติ
เอาคาถากระเดปลาตุ่มแล้วเร็วฝ่าเป่าแล้วเร็ว
อีนี่
เป้า
อีผีบ้า
โอ้ยเนาะ
มึงเป็นบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ขันเป้าเราสิเสาบ่นี่
มึงมึงผีบ้า
เศร้า
เอาลองมึงประตูลอง
มึงผีบ้า
เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง
มึงลองมึง
เอาเอาเป่าเป่าเป่าเนาะ
เว้ย เว้ย
จับมันไว้ดีๆจับมันไว้ดีๆจับไว้
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู เนี่ยอย่ามายุ่งกู
เอาเฝ้าเฝ้าประตูเฝ้าเฝ้า
มึงหยุด
มึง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 แย่งผัวกู
มึงสมัครมันหยุดแล้วนี่ไหม
เออเออมึงตีกู
ไม่
เอาเอาทองทองก็ละ
อะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ เออ
โอ้ยมึงจะมาสาวหมอยกูยังอีหากินข้อมึง
เอาเร็วเร็ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออบอกแล้ว
อมพละเหียกพิษอยู่ในเบียดพิษอยู่ในกระดูกพิษลูกอยู่หัวใจอมสหายเพิก
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ประตู
ฮะ
มิดแล้ว
เอาเจอคาถากูมันเกิดมวยมิงไปหลดเลยเว้ย
แน่นอนเถอะวะ
บ่แม่นมันสิได้ผลดีๆอะไร
กูเป่าให้คนนี่ ฟื้นหลายไล่แล้วเป่าให้ตายก็ได้
มันสิขึ้นหรือมันสิเป็นเติมละตุ่ม
บ่ฟื้นก็ตายงานนี่แม่นบ่
ฟื้นบ่ให้ตาย
เนียน
สิให้ตายจังไหน
เป็นยังสิ
มันแม่นดีประตู
มันลาเป็นยังไปนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ ผ่านไปกัน มามาอยู่นี่ได้จังไหน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตุ้ม ประตูมิลีต้นนี่เมีย
เออของจริงตัวจริง
เจ้าอีหลีติประตู
ตัวจริง
ฟื้นแล้ว
เจ้ายังบ่ตาย
บ่
โอ้ยประตู
บ่ลาโอ้อีน้องไ
โอ้ได้ผล
ประตุ่มกอดผู้ใด
ป
ดีๆอะไร
นะครับ
ประตู
พอประเดี๋ยวเศร้าเลย
เออ
ฮะ
หมดละ
มันแบบไหนเดี๋ยวนี้
เอามานี่มาลูกมา
เจ้าให้ยังประตู
กูดีใจกูเห็นมึงคืน
ดีใจก็ให้ทีเดียวนี้
มึงไปเห็นหนังอินเดียสิ ดีใจกับให้ลองเพลง
ตุ้ม
คำพา
พร้อมตัวเขาสุขเออ
ตุ้ม มันเศร้าแล้วติ
มา
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว
แมน
บัวลา เป็นจังใดลูกหล่ะ
เมีย
ผู้ใดจะว่า
เป็นจังใดคำ
เมีย
ไปอยู่น้ำผัวใหม่เป็นจังใดคือเป็นกระเซาะกระเซิงมาจังสีลูกหล่ะ
บักประมวลเมีย
มันเป็นหยัง
มันเอาลูกสาวของมันแท้เป็นเมีย
ลูกสาวของมันเป็นเมีย
เมียนแล้วมันก็ไล่บัวล่าหนี
จัง
ทั้งที่บัวล่าเนี่ยป่วยอยู่
โอ้ยเอาจังสีซะลูกหล่ะ ในเมื่อบัวล่ากับตุนกลับใจแล้วกลับขึ้นมาอยู่น้ำแม่ แล้วกับผัวของตัวก็เอาขึ้น บันที่นี่
จังไงแม่จึงบางเสาเขาจะเอาบัวลาขึ้น
เอาขึ้นตัวลูก
แม่ถามลูกชายแม่ละติ
อุ้ยแม่บ่ต้องถามยากลูกหล่ะมานี่
ไม่ ไม่
แม่มีของขวัญสิให้ตู่ตัว
แม่ครับ
ของขวัญอีหยังคะแม่
ของขวัญปลอบใจ
ของขวัญปลอบใจ
แมน
แมน
อีหยังกันอ่ะ
ผู้ใดเนี่ยครับแม่
ลูกหล่ะนิพนธ์ ผู้หญิงคนนี้น่ะเป็นแม่ของตู่
ฮะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของตู่กับน้องวิมลตัวลูก
แสดงว่า
พี่มน
ลูกชายฝาแฝดของเราจริงๆ
นี่มันเป็นความจริงที่พี่มน
นี่แหละ แมนเพราะว่า
แม่บัวลา
วิมลเนี่ยก็อยู่กับแม่บัวล่ามาจนใหญ่
แม่บัวลา
นี่ล่ะลูกหล่ะ
แม่
แม่
แม่ครับ
นี่ล่ะลูกเอ้ย ฮักกันไว้แพงกันไว้ดีกว่าสร้างกันตัวพนว่า
แม่
แม่บ่คิดเลยว่าแม่สิมีชีวิตเห็นหาลูกทั้งสอง
แม่คือเป็นสภาพแบบนี้ครับแม่
แม่ก็เป็นอย่างนี้
กลับขึ้นมาอยู่น้ำกันแล้วจังค่อย ปัวปิ้นกันเอาพาไปหาหมดหาหมอสันตัวลูกหล่ะ
ไอ้คำพา ไอ้บลังเกียรติบัวลา
อาลาบัวลา ทุกสิ่งทุกอย่าง
ยกโทษให้เขาซะเด้อล่ะบ่ละ
ที่เจ้าเคยเฮ็ดอ้ายขออโหสิกรรมเด้อ ต่อไปนี้เจ้าก็กลับตัวกลับใจเป็นคนดีเฮ็ดเพื่อลูกสองคนเด้อบัวลาเด้อ
บัวลาขอบคุณอายมากๆที่อายยังให้อภัยบัวลาอยู่มาตลอด ไอ้คำพาบ่เคยบ่เคยเห็นบัวลาดิ ติดอกติดใจอีหยังแม่แต่น้อย บัวลาบ่คิดเลยว่า บัวลาจะเป็นคนชั่ว ของผัวขนาดนี้
เอาขั้นซัวแล้วกลับใจกับบ่มีผู้ใดว่าเด้ล่ะล่ะ
เนาะแม่
ลูกเจ้าสองคน
แม่น
เออ
อ่ะมาหาแม่
แม่มน
เลี้ยงแห้งกูเลี้ยงมา
ที่มีมนหนีจากแม่มาเพราะอย่างนี้ลูก มีมนยานี่พอประมวลตัวแม่ หมายความว่าบักประมวล มันจะข่มขืนลูกดิ จ้าแม่
บัวละ กูนี่แหละเป็นผู้ดูแลกูไม่ไว้ใจพ่อใหญ่ประมวล กูก็เลยไป อีมันนี่หนีมา
เอาจังซี่ซะ
บัวลาขอบคุณประตูมาก
ตุ้มเอ้ยตุ้ม
เฮ้อ
มึงสิมาฆ่าไห้อื้อซื้ออื้นซึมอยู่นี่เตีย
ค่อยให้ค่อยเหลือใจ
เหลียใจก็เป็นหยังมึงบ่เหลียตนน้องนุ่งติมันมาไม่เมื่อยน่ะพามันไปกินข้าวกินน้ำ
ค่อยเหลือใจว่าสองคนนี้มันไม่ได้แต่งงานกันความรักมันไม่ได้สดชื่น
โอ้ย
มึงเป็นหยังคือบ่แต่งให้ก่อนล่ำเนี่ยให้มันให้เขาได้แต่งกันซะนะ
ค่อยไปมันแจ้งแล้วค่อยยันน้ำท่วมป่าป่าที่แลนจินดาว
แม่น
หรือมึงเป็นหยังค่อยให้ประมวลกับลูกมันเอากันมึงคือบ่ให้มันสองคนเอากันซะ
เอาให้บ่ไรมันอยู่น้ำข่อยซุ่มทำช่วยมันรับกรรมเอา
ตัว
นั่นล่ะไปพากันไปหากินข้าวกินน้ำไปพักผ่อนสันตัว
หิวเข่าวบ่ละล่ะ บ่ละเอ้ย หิวเข่าวบ่
บ่อาย
สนะเข่าพักผ่อนกันตัวเนาะ
อ่ะข้าสั่นเฮากะ
แฟนๆเอ๋ย สายเลือดเดียวกัน แฟนติดตามตั้งแต่ต้น จนกระทั่งอวสานเป็นนิทานสอนใจบอกให้คนทำชั่ว ให้เก่งกว่ากันบ้างบาปกรรมกระทำสัว ยิ่งเล่นสู้กับผัวเลยบอกว่าบาปซ้ำบัวลานั่นตัวอย่างเด้อ พี่กับน้องมาพบประสบเจอเผยใจหักต่อกันเกือบเป็นเรื่อง เกือบมีเสียงคนเว้าพี่น้องกันมันบ่แม่น ขอบคุณแฟนที่ติดตามเรื่องนี้จนแจ้งสว่างมา แม่อุตสาก็ยังคุ้มทีมสร้างบ่หนีไปทางอื่น ห้าสิบปีที่ยืนหยัดต่อสู้จนแฟนหูถวยสาร พอสวัสดิ์พัดภาคคางตายจากเล่าไปหัวใจหญิงที่มีน้ำว่าอุตสายังฝ่าฟันบ่มีลม มาละทมในตอนนี้ โรคโควิดสิบเก้ามันทวีมาปีนี้แม้ไหววัน เจ้าภาพเคยมีกันลงทุนไปหายมิดจ้อยงานจ้างกะห่างหาย ขอบคุณเด้อบริษัทโรดมีเดีย แอนด์อินเตอร์เทนเมนต์จำกัด ได้จัดให้ล่ำเป็นเรื่องให้แฟนฟังเติมพลังหัวใจที่เหี่ยวเฉาให้คืนฟื้น พอได้ยืนให้แฟนหูหนึ่งในสยามนี่ยังอยู่ โรดมีเดียมาซอยอยู่ขอบคุณท่านบ่ปล่อยวาง โรดมีเดีย แอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดซอยสืบสร้างสารต่องานศิลป์ขอให้เงินทองไหลหลังมาเด้อเจ้า เงินไหลเข่าไหลมาทุกเศร้าคำลูกหลานหนึ่งในสยามผู้มาล้ำเงินทองไหลขั้นมากล้น มีเงินใส่คู่สุคน เจริญ ล้น มาบัดนี้เชิญฟังจะเล่าแกงสุขภาพแข็งแรงทำแบบไหน พฤติกรรมทำให้ห่างจากโรคภัย มีอะไรบ้างหนอโปรดรอฟัง หลักสามออีกสองสอจะนำกล่าวผมจะเล่าเรื่องดีๆให้สมหวัง หลีกอาหารที่มีโทษโปรดระวัง เมื่อได้ฟังควรรับทานอาหารใด คือหนึ่งออาหารหวานเค็มจัด งดเพื่อตัดโรคภัยให้ห่างหายเป็นสาเหตุโรคเบาหวานอันตราย งดให้ได้ไขมันสัตว์น้ำอัดลม บริโภคเนื้อปลาจำพวกผัก อาหารหลักที่ดีที่เหมาะสม ดื่มบำรุงร่างกายต้องเป็นนม ให้เหมาะสมไขมันสัตว์อย่ารับทาน ไขมันนั้นจะอุดตันเส้นโลหิต หลายชนิดโรคภัยความดันสูงเส้นโลหิตแตกตายเชียวนะลุง ความดันสูงถึงช็อกตายมาหลายคน ออสองนั้นออกกำลังกายแน่ออกกำลังสู่มือวันละครั้งครึ่งชั่วโมงยับโยกยายเดินแล่นบ่เป็นอย่างมีกำลังวังชาเฮ็ดให้แข็งแรงใด ออสามนั้นอารมณ์ให้ใส่แก้มจงควบคุมให้ได้อารมณ์ร้ายอย่ามีโกรธจังสีร่างกายล้างสารพิษเฮ็ดให้กายของเฮาเหี่ยวเฉาเดือทาน แฟนๆทุกท่าน ที่ติดตามชมหนึ่งในสยาม มีความสุขสุขคน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่